อยู่ที่สำนักงานเรา อีที่กดน้ำมันนอกมาก อีที่กดน้ำตัวนี้เรือถังเหรอ
เดี๋ยวจะจัดอยู่จ้ะเอามาก่อนเพราะช่างไฟยังไม่เข้า
มันนอกมาก เติมไฟอีกหน่อย ห้องประชุมขอไฟแสงสีเสียงหน่อยนะ
เอ่อจะ
ทีวีด้วยทีวีย้ายจากห้องนั้นมาไป ห้องหลังบ้านนะ
จะได้ใช้จะได้ใช้อยู่อ่าสองหลอด จะใช้ไฟหน้าบ้าน
ห่อขนมเพลินสวยมาก ว้าย ขนมกำลังสาบสูญครับตอนนี้ เพราะว่าโรงงานผลิตไม่ทันข้าแต่ไปออกรบอยู่
ป๊าดแมงมุมตัวใหญ่
โอ้ยตัวยังไงแท้
นี่แมงมุมลายป่ะ แมงมุมตัวนี้ไหมที่บอกแมงมุมอะไรนะที่มัน
แมงมุมลายตัวนั้นเหรอ
กัด อืมมันที่บอกว่า
มันกัดคนแล้วมันจะตาย เรามีพิษเหรอ
อืมอืมอ่าโอเคที่นะคาดว่า
ไม่น่านะ
ไปถ่ายรูปไว้แล้วไปดูว่าใช่ไหม
แล้วเราก็ไม่กลัวมันเลยเหรอ ไม่กลัวมันเลยเหรอ
ที่ทำ
พี่ตุ๊กตา
เอาเรื่องค่ะ
พี่ตุ๊กตาที่อยู่ต่างประเทศปะขอบคุณครับ
ชวนพี่ตุ๊กตาทานข้าวกับนึ่งปลาหน่อยอร่อยอร่อย
เชิญชวนพี่พี่น้องทุกคนมารับประทานข้าวด้วยกันนะครับ
เอาเชิญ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 น้ำมูกอะค่ะเชิญน้ำมูกค่ะเช็ดเช็ดเช็ดแล้วมันจะเผ็ดมากขนาดนั้นเช็ดค่ะ
อ่ะก็มันเผ็ดเดี๋ยวแม่มันเผ็ด
อันนี้แม่ทำเองเหรอ
สั่งมา
อ๋อ
ทำมันนี้ไปสามรอบแล้วไงสั่งมาด้วยราคาเท่าไหร่สองร้อย
นะไม่รู้ไง
เดี๋ยวจะพาทำกินอยู่ตอนเย็นไปตลาดให้หน่อยนะว่าต้องทำกับข้าวกินเองแม่ไม่ถนัดไปซื้อกับข้าวมากินต้องไปซื้อกับข้าวแต่ว่าตลาดใกล้ๆนี้ไม่ค่อยมีอะไรให้ซื้อเลยว่ะ
ไม่ไป เดินไม่หมดหรือเปล่า
ฮะ
น่าหนูกินตัวนี้นึงเหมือนกระต่ายเลยแต่ก่อนแม่แบบเอาความมั่นใจที่มันหนูมีฟันกระต่ายแบบผิดๆมาจากไหน
ฟันกระต่ายฟันมันหลุดไงไปขึ้นปหนึ่งฟันไม่มีมันหลุดออกหมดเลยเหลือแค่นั้นแหละ <laughs> ยิ้มก็ไม่กล้ายิ้ม <laughs> ฟันมันหลอ
ก็ฟันมันหรอใครจะไปกล้ายิ้มถูกไหมมันไม่เป๊ะมันไม่บังมันไม่เวอร์ ถอนฟันแกว่ก็แต่ก่อนก็รอว่าเอา เอาแล้วมามัดใส่แล้วก็เอานิ้วโป้งเท้า <laughs> เคยทำไหมตอนเด็กๆโอ้ย
ไม่เคย ไม่เคย
จำเกิดท่าน
ไม่ทัน
เอาแบบ เอาได้มาม้วนใส่ฟันพันมัด
ทันอยู่แต่ไม่ไม่เคย
ถ้ามันโยกต้องรีบเอาออก ถ้าไม่เอาออกแล้วฟันมันจะเก อืมฟันมันจะไม่สวยต้องรีบเอาออกประมาณนี้
เออ
เมื่อก่อนไม่มีหมอไม่มีหมอฟันพอที่จะ เอ่อถ้าโยกๆหน่อยไปให้ หมอถอดออก
อืมอืมค่ะ
อ่าซี่ละร้อยร้อยห้าสิบอะไรประมาณนี้นะ ถ้าถ้าเหมือนทุกวันนี้นะแถวบ้านจะเป็นแบบนั้น เมื่อก่อนไม่มี ต้องอาศัยแบบโยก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 หน่อยหนึ่งจับจับจับไปจะมาดึงออกเลยอะไรประมาณนี้
โอ้ย ออกเฮ้า ให้เป็นหมอเอาเอาได้ที่ ได้ที่ผูกกับฟันไปมัดกับนิ้วโป้งเท้า <laughs> ทำไมพี่เหยียดออก
นิ้วโป้งเท้าด้วย
จริงแล้วก็ต้องดึงออก
อืม ต้องเอาออก ถ้ามันออกฟันจะไม่สวย
ใช่
อืมอันนี้แก แกขนาดนี้ แกยังเอามานึ่งให้อย่างนั้นเลยอืม
อ๋อ
ขอบคุณน้องปายที่มอบเงินเยียวยาให้กับผู้เสียชีวิตด้วยอ๋อ
ถึงว่านุ่มๆจนเปื่อย เปื่อยมาก
อะไร
เพราะว่าเงินที่ เงินตัวก้อนสามแสนเอ็ดนะโรงเรียนกันทรลักษ์วิทยาเขาไปมอบให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยน้องๆน้องของ ของโรงเรียนกันทรลักษ์วิทยาแล้วก็มีโรงเรียนอะไรอีกนะแม่
อ่า ของอยู่ในของจังหวัดศรีสะเกษนั่นแหละ แล้วก็อยู่สุรินทร์อีกหนึ่งคนนักเรียนประมาณห้าที่เสียชีวิตนะห้าหรือหกคนนี่แหละ
ใช่ครับ อืม
นักเรียนนะ แต่ว่าอยู่สุรินทร์ด้วยหนึ่งคน อยู่กันทรลักษ์มี
ใช่เงินเงินในก้อนตัวนั้นก็คือ ไป ไปร่วมแบบแสดงความเสียใจให้กับครอบครัวผู้ เสียชีวิตด้วยครับแล้วที่สำคัญเลยเงินทุกบาททุกสตางค์ยอดเจ็ดแสนหกหมื่นหกพัน
จำไม่ได้
ให้บวกเมื่อวานไหม เจ็ดหมื่นเจ็ดแสนหกหมื่นหกพัน
แปดศูนย์แปด ไม่ใช่
เออแปดศูนย์แปดแปดร้อยหกแปดร้อยแปดบาทจุดยี่สิบเก้าสตางค์ ขอบคุณครับ ทุกทุกบาททุกสตางค์นะคะไปมอบให้กับพี่ๆไม่ว่าจะเป็นแนวหน้าหรือครอบครัวผู้เสียชีวิตแล้วก็นำไป มอบให้เป็นอ่าเป็นกำลังในการจัดหาของให้กับทุกๆคนแล้วก็เมื่อวานร่วมกับซองทีไปสี่แสนบาทเงินทุกบาททุกสตางค์ไม่ใช่เงินของปายนะครับคือเงินของพี่ๆทุกคนที่ร่วมบริจาคกันมาแล้วก็ ของปายก็แค่เป็นสะพานเป็นสะพานบุญที่อยากจะช่วยเหลือทุกคนในวิกฤตแบบนี้นะครับแล้วก็ ไม่อยากให้ทะเลาะกันเงินตัวนี้ก็คือเงินของทุกคน
จริงๆร้านขนมเพลิน
ไม่ออกอะไรเลยร้านขนมเพลิน
บริจาค บริจาคแบบแหลกแหลกลานเลยนะ
ว่ะ
อืมขนมผลิตครั้งล่าสุดอยู่ที่ประมาณ
ไม่ก็ขนมมันขายไม่ออกไง
เราไปพูดอย่างนั้น
<laughs>
ทหารมาบอกอยู่นะว่า
เป็นไง
รอดตายเพราะขนมตัวนี้เพราะว่ามันเป็นขนมแห้งๆมันสามารถอยู่ได้นานแล้วก็เวลาหิวเอาขึ้นมากินได้
เออรีวิวฉบับทหาร
ทำไมอ่ะ
เพราะฉะนั้นครับทุกคนอย่าลืมอุดหนุนขนมเพลิน
กำลังกำลังจะเอาทำผลิตขนมเนาะอะไรหมดทุกอย่างและอินทผลัมเนี่ยก็ได้เอาไปแจกเพื่อนด้วยนะเพราะว่ามันสุกมันไม่สามารถที่จะไปไหนได้
มันก็ต้องอยู่ในพื้นที่แล้วก็แจกคนในพื้นที่
แจกทหารไปกินทหารบอกว่าอุ้ยขอบคุณมากๆเลยได้ได้แบบว่าได้กินอินทผลัม
เราจริงไหมครับ ไม่น่าแล้วพวกเราไม่ได้กินกันเลยอินทผลัม
ไปกิน
ไปแล้วได้กิน
อ๋อนั่นไง
แพตตี้บอกอยู่ว่ามันฝาด
ฮะอร่อยหวานหวานหวาน
เราจิตใจเราจะไม่วอกแวกกับคำพูดของของคนที่พูดกับเราไม่ดีเพราะว่า ของ ของทุกอย่างของเราคุณภาพค่ะ
เออ
คุณภาพ
ได้
อ่าแล้วคราวนี้ทุกคนที่อ่ารับฟังอะไรประมาณนี้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังอืม
ใช่ใช่อันนี้พี่พี่วันนี้พูดถูกมันเป็นเงินที่ คือเราเป็นสะพานบุญไม่ว่าจะเป็นปายไม่ว่าจะเป็นนุกไม่ว่าจะเป็นซอยตาลไม่ว่าจะเป็นทีมงานเบื้องหลังทุกคนไม่ว่าจะเป็นน้องช้างน้องชงเจ๊แพทย์วันนั้นที่เรามาช่วยกันน้องอลองอามก็มา คือมัน รวมกันเป็นหนึ่งแล้วก็เป็นสะพานบุญที่ทุกคนร่วมบริจาคมา
เออ ค่อยๆพูดก็ได้ มันจะได้เป็นถ้อยเป็นคำ
เอ้าเหรอพูดไม่เป็นคำเหรอขอโทษครับ
อืม ถ้าพูดไม่ได้ก็ให้แม่พูดก็ได้ แม่พูดเก่ง
เออ
<laughs>
โฆษกประจำเกิด
ตกประจำเกิดคืออะไร
โฆษกประจำเกิด
แม่เป็นคนส่งเหรอ
โอ้ยถ้าแม่ไม่ถ้าไม่ใช้แม่ทำงาน เยอะแยะเยอะแยะเนี่ยว้ายประชาสัมพันธ์ยืนหนึ่งแม่ เอง
พิธีกรมันเกิดไงแม่โกรธอยู่แม่เขาไปทำ ขอบคุณจ้า
อะไร
อะไร
น้ำร้อนมากเลยอ่ะ
อ๋อ
ปวดคอน้ำไม่ได้แล้ว ทาโลชั่นมา
เราต้องไปเอาถังขยะมา วางไว้แถวนี้ด้วย เราไม่มีถังขยะเป็นของตัวเองเลยตอนนี้
หืม หวังว่าจะไม่ต้องไปซื้อถังขยะใหม่นะ วันนั้นเจ๊แพทก็หลอกล่อหนูไปซื้อแฟ้มแม่
หยุดดิ
ซื้ออะไร
ซื้อแฟ้ม
ยังไม่ซื้อ
โอ้ยังไม่ซื้อซื้ออะไรสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้
โอ้ย
ซื้อไม้ถูพื้น
เออไม่ถูพื้น
อยากได้
เรายังไม่เสร็จรวมไปด้วยดีนะเนี่ย
กับไม้กวาด
เออเออ ไม่กวาดก็ไม่มีเนาะเกิดมาเป็นสำนักงานเนี่ย แต่มีโต๊ะทำงาน ไม่ต้องนั่งคนละโต๊ะ
มานั่งรวมกันเลย
นั่งรวมกัน
ไม่นิยมให้เป็นคนละโต๊ะค่ะ
นี่
จะได้จ้องคนไหนอู้งานคนไหนอะไรยังไงก็จะได้รู้
โอเค ไม่ได้อพยพ โอ้ยเดี๋ยวมีมา มาใกล้ มันจะโดนแบน นี่มันยังไม่ครบสามสิบวันหนูไม่สามารถ live stream เกมได้เลยนะแม่ ถ้ามันครบสามสิบวันก่อนหนูจะได้ live stream เกมผ่านคอม
น้องปายต้องไปกดไปกดตรงนั้นนะมันจะไม่มีคำว่าแบรนด์เลยอ่าสำหรับผู้ดูสิบแปดปีขึ้นไปนะเราบล็อกให้เมื่อก่อนแม่ไลฟ์ล่ะมันจะเป็น
ลง TikTok เอาแฟนคลับหนูไม่ได้เด็กน้อยแม่
เอาจะทำยังไงล่ะมันก็โดน
นี่เด็กห้าหกปีอยู่ในนี้ตลอดเลยสามพันสี่มีเด็กห้าหกปีไม่เกินสิบแปดปีนี่อยู่ในนี้แล้วสามพันคน
แน่แล้วเราจะทำยังไงก็แบบนี้แหละเขา
อนุบาลเหรอ
อนุบาล
ถึงแบบ
อุ้ยเขาจะบล็อกกันไหมเนี่ย
ปิดกั้นเออเขาบล็อกตลอดเลย โอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ได้ ถ้าไปกดตัวนั้นปุ๊บโอ้แย่เลย
อืม ต้องทำ
ข้าวกับแจ่วมันก็อร่อยแล้วนะ
อืม เอาบนนี้ไป
ว้า
หยุดห้ามพูดภาษา
ไม่ค่ะ บอกแล้วไงว่าต้อง go inter แม่ หนูมีอะไรอยากให้แม่ทำด้วย นาฬิกาหนูเยอะมากแต่ไม่มันแบบว่า หายหมดทุกเรือนเลย
อยู่ไหนล่ะ
ในห้อง
เออเออเดี๋ยวไปดูให้
ใช่ มีประมาณร้อยแปดสิบเรือนอยู่นั่นใส่ไม่ได้ใส่ได้เรือนเดียว รูบี้
แต่ แต่แม่ก็จะบอกว่า เรียงไว้แบบดีดีเวลาจัดนะเวลาเลือกใช้ เลือกเอาดีๆวางดีๆเป็นระเบียบเรียบร้อยให้หน่อยก็ดีนะ
เอ้า มันเป็นการเลื่อนแล้วมันก็วาง ออกมากระจัดกระจายนิดหน่อย ขอบคุณครับคุณแพท
หยุดดิ หยุด อืมเรื่องเปล่าอ่ะ
ขอให้ร้านเจิดช็อป ปังๆตลอดปีตลอดไปสาธุขอบคุณครับ
โอ้ย
ตราบใดที่ยายแพตตี้ยังอยู่ในเจิดช็อปผมจะถูกบ่นอยู่เสมอ
โอ้ยหยุด หยุดเด้
ทุกคนครับช่วงนี้แบบ เอ่อเนื่องด้วยไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทของ ซี เอ็น พี คือ ปีหน้าเขาจะตั้งระบบจ่ายเงินเดือนผมแล้วครับ แม่ถ้าสมมติแบบหนูเข้าในระบบเงินเดือนหนูจะได้เงินเดือนเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวแม่บุ๊กให้แม่จะบอกไว้เลยของน้องปายนะ ของทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ จริงๆตอนนี้เนี่ยเข้าระบบนี้แม่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยเขามาให้ ทางจังหวัดให้ทำนู่นทำนี่แล้ว
คือแบบว่า ถ้าสมมติเงินเดือนแบบมันอยู่แบบสามหมื่นอัพปะ
น่าจะได้อยู่ประมาณสองหมื่นนะ
สองหมื่น พระเจ้า
เพราะว่าแม่เพราะว่าแม่เอาเงินเข้าบริษัทใช้หมดเลยถือเงินมาเอาไปใช้หมดเลยแล้วไม่เอาเข้าบริษัท
เฮ้ยเก็บไว้ในบัญชีไงมันอุ่นใจอ่ะ
ถือถือเงินมาเอาไปใช้หมดตามทางไม่ไม่ถึงบริษัทเลย บริษัทรอเงินไม่เคยได้
อืม มันก็มีอยู่ในนั้นไง หนูถึงบอกแม่ เงินมันมีหมุนเวียนอยู่ตลอด โอ้ย
ขนาดเวลานอนยังใช้เงินเลยจะอะไรมากมายฝันยังรู้สึกว่าใช้เงินเงินเลย
คือมาไปฟันกัน
มีคนได้ฝันว่าหนูนั่งรถสปอร์ตอยู่เลย แม่แม่ มีรถผ่านเมื่อกี้
ใคร รถใคร
รถแม่แหละ
อยู่ไหน
หายไปแล้ว
ฮะ
โอ้ทำไมเล่นทางคนอยากอยากไลฟ์สด
แม่ต้องอ่านเอกสาร
ใช่เหรอ
เดี๋ยวที่จะขับผ่านแล้วใช่
ใช่
เราเรียกทะเบียนได้
เหรออือเอออืออือ
ใช่ไหม
ไม่รู้
ใช่
ใช่
ชุดละสองร้อยมันก็ดีเนาะ
ไหนอันเนี้ยอืม
อืม อ๋อ นึกว่าจะเป็นบิว พัดลมยิ่งน้อยนิดเดียว
อันนี้มันคืออะไรพี่แพทย์หาด้วย
มีโอกาสตรงนี้จะติดแอร์ทั้งหมดปะ
ค่ะ เอาของเจอด้วยเหรอ
โอ้ยมาติดแอร์ติดเบอร์เลยของเลย
มัน นั่น จมเอาจม
บอกแล้วเอาโต๊ะสนุกมากางตรงนี้แล้วก็
ย้ายมาจาก ซี พี
โอ้ยแบกเพิ่งแบกกลับไปไหม
กลับอ่ะเอากลับมา
อยู่ภูเก็ตครับ
แม่ต้องเอาต้นไม้มาปลูกแล้วเพื่อเพื่อลดทอนความร้อน
แม่ขอสติกเกอร์ทำอีกได้ไหมจะเอาไว้ติดรถได้ครับเดี๋ยวขาย <laughs>
อ๋อ
อะไร
แม่จะซักผ้า เสื้อเหลือยังหมด
พี่ชงก็ผลิตงานตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอะไรก็ไม่รู้ จนจับไม่ถูกแล้ว
อย่าบ่น เอาของอาลีที่ไม่เชื่อที่ผมเขียน
ผมงอกคันหัวไหมไม่ได้เป็นผมงอก เนี่ยมันทำสีผมครับมันทำสีผมครับ ยายแพ้สวยไหมไม่จ้า เอาแม็ก น้องแม็กมายาเรคคอร์ดวันนี้พี่จะได้ ฝึกซ้อมร้องเพลงไหมฝึกซ้อมร้องเพลงแบบคล้ายๆแบบที่ ไลฟ์ไลฟ์อยู่บนรถรถแห่หรือว่าวันนี้จะพาพี่ทำอะไร พี่ถามออมแอมแล้วว่าวันนี้มีตรีไหมออมแอมบอกว่าใส่อะไรก็ใส่มาเลยค่ะพี่ปาย วันนี้เจอกันในไลฟ์สดของออมแอมนะครับวันนี้จะเป็นพ่อค้าตัวน้อยตอบไอ้น้องๆถ้ารับใช้ซอยตัน วันนี้ชิวๆครับพี่ปายได้สบายมากก็ไม่บอกพี่จะได้นอนแล้วก็ไลฟ์ไปด้วย
อืม
โอ้ยอิ่มอ่ะ
อิ่มก็พอเศร้าอุ๊ย
อุ้ย
หยุด
หยุดเดี๋ยวพูดตกเราได้ป่ะขอร้อง เราอยู่ในภาพลักษณ์ที่อยู่ในจอเราต้องพูดภาษาไทย
แหม อืมบ่เป็นดอก เธอแหละคน
ไม่ใช่หรอก
เธอนั่นแหละคนเริ่ม
เตรียมตัว F เตรียมตัว F ครับผม
จะได้จังซี่ในตู้เย็น
เตรียมตัว Z ก็ได้ แช่ในตู้เย็นโอ้ยนั่นเบียนหลายเลยนี่
เอาเมื่อวานหมดขึ้น
บอ
อืม
ว่าก็กินกันสิเตี่ย
อืม
โอ
แล้วก็เอาไว้ว่าจะกินหมดขึ้นจ้า
้ มดมดขึ้น <laughs> ออมแอมเปียชาช่องจริง บ็อกเซอร์ใส่เสื้อปุ๋ยไหมเสื้อปุ๋ยเราหมดยัง
มีเหรอ
มีเสื้อปุ๋ยออนไลน์ก็เคยมี
ไม่ดูไม่เห็น
ไอใส่เสื้อปุ๋ยแถมมาน้องลา บอกมีปันพี่ชอบเสื้อปุ๋ยมากเลย ฟังอยู่ทุกวัน
เราต้องไปซื้อปุ๋ย มาใส่ต้นไม้แม่
ตายหมดแล้ว ต้นกวักเงินกวักทองต้นกอไผ่ตายหมดแล้วอุ้ยคุณน้องน้องอน้องอจรอมาด้วยสวัสดีนะจ๊ะขอดูหน้ายายแพทหน่อยไม่ครับ เอ้ยนี่ไงยายแพท
ไม่ใช่ นี่ไอตัวนี้มันมาทุกวัน
เฮ้ยเฮ้ยไปไปกัดสายอยู่ใต้รถหรือเปล่าเนี่ย
มันกวนตีนมาก หมาตัวนี้
ทำไมไปว่าน้องหมาที่น่ารักอย่างนี้ล่ะ
ไม่ มันชอบมากวน
ทำเสื้อปุ๋ยขายทุกคนอาจจะคิดว่าไปเอาไปทำนาแต่แต่มันก็เท่นะแต่แบบว่าเสื้อปุ๋ยถ้าสั่งมาเป็นเซ็ตเป็น
อีกแล้วดิ ขอร้องเถอะ
fix size ไม่ได้แวะมาทักทายไอ้สิซื้อปุ๋ยแถมมาน้องลาบ่มีปัญญาไปซื้อของหาไข่เนาะขนาดมีอันนี้กั้นอยู่แล้วยังสอดตลอดเลย
อุ้ยประโยชน์คัก
นี่ขนาดมีนี่
เออ
ทีแรกตรงนี้มันยังไม่ได้สร้างรั้วนะครับทุกคนคือรถผ่านหน้าเข้าออกได้หมู่บ้านออกไปออกมามองทุกคันเลยพอกั้นรั้วเราก็คิดว่าเราจะไม่มองมันมันก็มีรูมาอีกเห็นไหมเนี่ย
ก็เหมือนเดิม ก็เหมือนเดิม
เราก็มองเหมือนเดิม
โอ้กินกาแฟแล้วอ่ะ
โอ้ยร้อนอู้สามพันเจ็ดร้อยเลยอะไรยาย
ให้แม่คุยกับ เอ ซี ไม่ไปไหม
<laughs> ทำไม
เอาก็แม่อยากคุย
เอาเอาเอา
แม่จะเอาไปคุยในห้องแอร์
นี่เห็นไหมล่ะแม่แอร์น่ะเห็นไหม
แม่จะเอาไปคุยในห้องแอร์ สวัสดีค่ะ อ่า พักนี้ไม่มีโทรศัพท์ของตัวเองไลฟ์สดนะคะ บางทีก็อยากใช้โทรศัพท์คนอื่นไลฟ์สดประมาณนี้ค่ะอุ้ยเดี๋ยวก่อนปิดพัดลมเลยเด้ออย่าลืมเอาไว้ให้เข้าตู้เย็นให้หน่อยด้วยพี่แจ๊ค
เด้อพี่แพทเด้อน้องแพทเด้อยายแพท
ไปธนาคารหน่อยเด้อน้องปายนะ
ก็รู้อยู่ธนาคารสาขาไหนอะ อ้ายสิซื้อปุ๋ยแถมมาน้องลา บ่มีปัญญาไปซื้อของห้าง หรูสุดก็แค่กะเพราข้างทางดีแน่แต่พาย่างตลาดนัดวันเสาร์ ไปล้างมือก่อนมือสกปรก โอ้ แดดมันร้อนเนี่ยยาย
อืมไปของแอร์หมด
ทำไมผ้าตัวนี้มันผืนใหญ่จะมีผืนเดียว ใช่ไหม
เออใช่มันมีผืนเดียว
ใหญ่มากครับบ้าน
ชอบไหมหรือยังไงชอบอันใหญ่
ไม่ชอบ
เออแม่ก็ได้
ชอบอันเล็กๆ เอาเดี๋ยว ล้างมือก่อน ไม่เอา หนูจะไปล้างมือ
ไป
หนูจะไปล้างมือ
เอาล้างมือก็อยู่ข้างๆตัว แล้วไม่มีที่ตั้งเหรอ
ก็ควรจะนั่งเข้าไปนะ
โอเค ในที่สุดเราก็ เอ้าทำไมไม่มีที่ตั้ง โอ้มีที่ตั้ง หวีในที่สุดเราก็ได้ คุยกับ พี่น้อง เอฟ ซี ไปปลายเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคน ในรอบศตวรรษนะคะเพิ่งจะได้เจอเจอนะคะ เราก็เลยทำการ ปฏิวัตินะคะสักประมาณ เป็นการเป็นงานมาก <laughs> สวัสดีค่ะป้าดคือตัวหนังสือหน่อยแท้ หวี สวัสดีค่ะทุกๆคน โอ้ยตั้งโทรศัพท์เขาก็ไม่ได้ เนี่ยตั้งก่อน ใช้เวลา ทุกนาทีมีค่านะคะ ก่อนที่เจ้าของโทรศัพท์เขาจะมานะคะเราก็คุยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้คุยอุ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่หยอกที่หยอกเพราะว่าเราไม่ได้ทำการไลฟ์สดมาตั้งนานนะคะในระหว่างที่รอเจ้าของเครื่องเขาเราก็จะทำการคุยนะคะ อ่า
มามาแล้ว
<laughs> ทำไมมันมาเร็วแท้
มาขึ้นมา
เอาไปตั้งก็ไม่ได้
นี่ไงก็ตั้งได้อย่างนี้
เอ้าทำไมไม่ตั้งไม่ได้ถามหน่อยสิ ไม่ต้องเอามือจับหลังมันไว้นะลำบากมาก
ไปแล้ว แต่ต้องไปทำภารกิจ โอ้โห
เดี๋ยวรอเอาหลักฐานจากพี่แพทก่อน แม่ต้องไปล้างมืออีกทีนึงนะไม่ได้จับปลานะมันเหมือนกับเหม็นคาวไง
อืมหนึ่งข้าว กินทั้งปลา กินทั้งน้ำพริก
ต้องไปล้างแบบซันไลท์หอมๆ
แดดร้อนมากใช่ครับ เจอกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย